ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมวิบาก แห่งการไม่เบียดเบียนสัตว์ ที่เป็นตัวกรรมหรือตัวการกระทำทรงระบุไว้ว่าไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายด้วยฝ่ามือด้วยก้อนดินด้วยท่อนไม้ด้วยศาสตรา ก็ไม่ทำการเบียดเบียนให้ แก่ชีวิตหรือ ร่างกาย ด้วยอาวุธ ทั้งชนิดที่ มีคมและไม่มีคม ก็หมายความว่าไม่เบียดเบียนไปในทุกอย่างทุกประการ วิบากผลกรรมที่ได้รับทำให้พระองค์ทรงมีมหาปุริสลักษณะที่21คือมีประสาทรับรสอันเลิศ รับรสได้สม่ำเสมอ มีปลายขึ้นเบื้องบนเกิดแล้วในปาก ปากมีเส้นประสาทสำหรับรับรสมีประสาทรับรสอันเลิศและรับรสได้สม่ำเสมอทั่วถึงถูกต้อง ธรรมาธิษฐานของลักษณะนี้ทรงแสดงไว้ว่า คือความที่มีอาพาธน้อยมีโรคน้อย มี วิบากสม่ำเสมอไม่ร้อนเกินไม่เย็นเกิน พอสมควรแก่การกระทำหน้าที่ ที่จะต้องกระทำ ควรจะเป็นที่เข้าใจได้เองว่าคนไม่สบาย มันก็มี ประสาทรับรสเสียหมด พอใครไม่สบายมันก็กินอาหารไม่อร่อย เดี๋ยวนี้มันจึงคู่กันกับที่ว่ามีอาพาธน้อยมีโรคน้อยคือไม่มีโรค มีอะไรพอ สมควรแก่การที่จะมีชีวิตอยู่ สำหรับกระทำหน้าที่ของตนของตน การไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายให้ลำบากนั้นทรงแสดงกรรมวิบากไว้อย่างนี้ซึ่งทุกคนพอจะเห็นได้ เพราะความไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั้นทำให้สบายใจและสบายใจก็มี เส้นประสาท ที่จะรู้รสของอาหารดี